วันนี้ดนาะมีโอกาสได้มาเที่ยวขอนแก่นกะเลยมายางโลตลาดต้นตาลเป็นตลาดคล้ายๆคือตลาดถนนคนเดินอนะทุกคนถ้าเป็นอยู่ราวก็น่าจะคล้ายๆคืออยู่วันเข้มของเลย ตลาดต้นตาลนี่เป็นตลาดที่ใหญ่แหงแคล้ายเป็นศูยรรวมเลยเนาะมีทั้งแบบ้านขายอาหารบักรลาย้านแล้วก็พวกขายเสื้อผ้าขายเครื่องไสเอียงต่างๆแล้วก็มีฟกซ่องน้ำและอีกอย่างมื่อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์คนบักไลๆเลยพวกเราซอกบอนจอดรถจนบัไไ้เนาะขี่อมหอบหนึ่งก็บบอลมีบอลจอดรถจนได้ออกไปจอดอยู่นอกหลังจากซอกบอลจอดรถได้แล้วก็พากกันยางเข้ามาหลอกเบิงเนาะว่าสิกินอย่างดีเพราะว่าพากกันหิวข้าวแต่บง ว่าสกินอีอย่างดีแล้วก็มีร้ายฮะเนาะกับพวกว่าสกินอย่างก็เลยว่าอย่างมาเห็นขามหมูก็คิดอยากเพราะว่าบาได้กินโดนแล้วแล้วมันก็ปิดตาเซ็บก็เลยพากันสร้างเข้าขามหมูมากิน เห็นเพ่นโซแบบหมอบักใหญ่เปตเตอร์เซฟพฮงเนาะก็เลยว่าเอ้ากินข้าวขาหมูนี่แหละก,กระพากันแบบกินข้าวขาหมูหมดทุกคนเลยยกเว้นไอ้ล่าเนาะกินข้าวไก่กรอบเหลือนั้นทุกคนก็คือกินข้าวขาหมูน้ำกันเบิดพอนางไปนางมาเนาะล่าไปสะดุดตาก,กับบวนที่เพ่นเก็บกระตุกไว้หนะทุกคนก็คือแบบไอเดียดีแฮง หลังจากกินข่าวอิ่มแล้วกับพากันยางเลาะเบิงโตมาเบิงเครื่องพ่นขายนะมแตแนวเป็ดตะหักตะปุกตะปีกก็คือแบบมแตแนวหนาหักเครื่องยูนิก,ก็หลายหลายคือขบวปงโจนเลยคือพวกเสื้อผ้าเกิบเื่องไซ้อยียงมีเมดแล้วก็มีฟกซ่องบักหลายๆบนเลยฟกซองนี่ขล่ดจืบบ่พิดนนาจะมีอยู่3 4มสีุ่บนพ่นะเนานะมีโซนให้เด็กน้อยลิ่นน้ำแล้วก็นั่งฟังเพลงแบบสบายชิวๆแล้วก็จะมีโซนของผู้ใหญ่โซนเป็นโซนของแบบว่า กลิ่นดื่มแบบกินเหล้ากินเบียร์แบบฟังเพลงสบายชิลๆนำ้ำและอันนี้ก็คือเป็นจุดไฮไลท์ที่ว่าเอินตลาดต้นตาลนะทุกคนเพราะว่ามีต้นตาลอยู่และเมื่อน,นี้เพิ่นกระตกแต่งในตีมอ่ากุจีเนาะเพราะว่าใกล้จะฮอดเทศการกุจจีแล้วเพิ่นตกแต่งได้งาม,งาม